คนยังศรัทธากับท่านเยอะโครงการของท่านน่ะมันดีหลายอย่างเข้าถึงประชาชนจริงๆ
ที่เขามาวันนี้ก็คือความไม่ยุติธรรมที่ท่านได้รับ
นายกรัฐมนตรีเพิ่งจะมีคนแรกในไทยที่โดน
โดนรังแกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะให้ตายคามือเลยไงประชาชนทุกคนที่เขามาวันนี้ก็คือความไม่ยุติธรรมที่ท่านได้รับ
ถ้าสมมติเป็นคดีทั่วๆไปอ่ะไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์นะเหลืออยู่ปีนึงแต่ทำความดีมาโดยตลอดปกติเขาจะต้องให้ออกข้างนอกแล้วก็ติดกำไล EM ยิ่งอายุเยอะด้วยมันจะมีกฎหมายรองรับอยู่
ถ้าออกมาแล้วเหมือนกับกลัวคนรักมากก็เลยกลัว
ถามว่าประชาชนรักท่านเยอะไหมเยอะนะเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยก็ได้อะคนยังศรัทธากับท่านเยอะแล้วก็โครงการของท่านน่ะมันดีหลายอย่างเข้าถึงประชาชนจริงๆเพราะผลงานที่แกเคยทุ่มเทให้กับประชาชนทุกอย่างเนี่ยที่เรารักเราไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะหลายสิบปีแล้วนะถ้าไม่ได้ท่านเรามาถึงจุดนี้ไม่ได้ทักษิณมาไม่นานนะโครงการนี้ขึ้นปุ๊บสนามบินสุวรรณภูมิเปลี่ยนนายกหลายนายกก็ไม่เสร็จทักษิณมาเป็นแป๊บเดียวเสร็จโครงการ30 บาทตามโรงพยาบาลนะเหมือนโรงพยาบาลเอกชนเลยไปถึงปุ๊บมีเตียงมารับมีคนมาคอยแนะนำคนเฒ่าคนแก่ปฏิรูปหลายอย่างอ่ะคนพวกนี้สังเกตจะเกลียดทักษิณไม่ค่อยชอบหรอกคือมันปฏิรูปหลายอย่างไม่งั้นประเทศไทยไม่เป็นอย่างเงี้ยเด็กบางคนนะไม่ทันเกิดมาบ้านเมืองเจริญแล้วอะไรที่มันล้ำสมัยอ่ะหัวคิดอ่ะท่านไปไกลไม่งั้นบ้านเมืองเราเจริญได้ยังไง
โรงเรียนตอนแรกก็มีแท็บเล็ตจากแท็บเล็ตก็มาเป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์ถ้านำเข้ามาซึ่งเป็นอะไรที่ทันสมัยที่ทำให้เรียนรู้ได้รวดเร็วและก้าวไกล
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะป่านนี้ยังไม่เจริญเลย